ไม่เจ็บมากนะยิ้มใหญ่เลย
ไม่เจ็บค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ทำในส่วนของจมูกนะ ปังขึ้นมาละ
ค่ะ ค่ะ
ไงบ้างคะ
อ่า ตรงจมูกหมอจะเห็นว่า อ่า คนไข้เนี่ยมีลักษณะก่อนหน้านี้นะมีลักษณะเป็นฮัมนะคะ เหมือนมีหยักหยักหยักนะคะ คราวนี้หมอเลยเติมตรงบริเวณสันเข้าไปนะคะ แต่เติมไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีหน้าผากนะคะ แต่ตอนนี้เราเติมไปนิดนึงพอ แล้วก็เดี๋ยวเติมหน้าผากไปจะดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เติมให้มีความโด่งของปลายหรือว่าหยดน้ำนะคะ มีหยดน้ำ อ่า มีหยดน้ำนะคะ ดู ดูหยดใหญ่เลยนะ ดีเลยนะคะ เดี๋ยวตอนยุบเนี่ยจะสวยนะคะ หยดน้ำ มีหยดน้ำ ใครที่ชอบจมูกหยดน้ำ จมูกพุ่งนะคะ ก็เติมเต็มได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องผ่าตัดกันนะ อ่า สำหรับใครที่ไม่ ไม่ต้องการผ่าตัดก็สามารถจะปั้นจมูกได้นะ ในรูปแบบที่เราจะใช้หลักการของการเติมเต็มนะคะ แต่ส่วนที่เติมเต็มต้องเป็น อ่า ต้องมีหลักการดูด้วยนะ ไม่ใช่เติมอะไรมั่วๆนะคะ เด็ดขาดนะ นี่ขอย้ำว่าเด็ดขาดเลย ห้ามเติมอะไรมั่วๆ ต้องทำโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้า สอง ต้องใช้ Product นะคะ จาก อย. ตัวนี้เป็นไฮยาลูรอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการเติมเต็มบริเวณจมูกนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เมื่อเวลาระยะเวลาผ่านไป มันก็จะไม่ใช่เป็นสารตกค้าง แต่มันจะบำรุงให้เกิดคอลลาเจนมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆหายไป ตัวนี้ใช้เวลาในการอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วแต่คนเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากเติมไปมันก็จะมีคอลลาเจนอะไรอยู่ข้างในด้วยทำให้ดูจมูกเนี่ยมีเนื้อเยื่อมากขึ้นนะคะ แต่ว่า พอหนึ่งปีผ่านไปไอ้ตัวที่เราเติมไปมันก็จะค่อยๆสลายไปสลายไปสลายไป ตัวที่เพิ่มมาก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนนะอ่าเนื้อของเราก็จะมากขึ้น เนื้อเยื่อเราก็จะมากขึ้นนะคะสามคลินิกก็จะต้องเป็นคลินิกที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราให้ดูสามอย่างในการที่เราจะมาปรับแต่งรูปหน้าดูคุณหมอดูยาเนาะแล้วก็ดูคลินิกด้วยเอาให้มั่นใจเลยว่าทำได้นะคะ